สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีรถบ้านสวยๆนะครับผมมาให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะครับผมอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นมิตซูไททันนะครับ Double Cab ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมอ่าแต่งหล่อนะครับตัวนี้จัดทรงลงล้อเรียบร้อยพร้อมซิ่งนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับสำหรับคันนี้ อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่หารถ อ่ากระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้แนะนำนะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้นะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมแต่งมาพร้อมนะครับผม อ่าล้อแม็กจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับผม สีสันตัวรถนะครับสวยเดิมบางนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับผมว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผม อ่าสีสันตัวรถนะครับผมสวยเดิมบางนะครับไม่เคยทำสีนะครับผมเป็นตัวไททันพัทนะครับตัวนี้ อ่าเครื่อง สองจุดสี่ ไมเวกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องไมเวกนะครับผม อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผม อ่ะเรามาดูด้านหน้าตัวรถนะครับผมสีสันนะครับด้านหน้าตัวรถนะครับผมอ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัดด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับผมสวยๆหล่อๆกระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าไฟหน้านะครับผม อ่าตัวนี้ด้านซ้ายสวยๆนะครับผมอ่ามาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมกันชนด้านหน้านะครับผม อ่ากระจังด้านหน้าสวยๆนะครับผมตัวนี้ อ่า สีสันตัวรถสวยเดิมบางนะครับผมมามาพร้อมล้อแม็กนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ การยกขอบสิบแปดนะครับผมยางนะครับสองห้าห้าห้า สองห้าห้าห้าขอบสิบแปดนะครับผมปียางนะครับตัวนี้ อ่าสำหรับยางปีสองพัน อ่ายี่สิบนะครับผมปียางสองพันยี่สิบนะครับผม อ่าดอกเหลือนะครับผมดอกสวยๆช่วงล่างแน่นๆนะครับผมสีสันนะครับตัวรถสวยๆนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นสีเทาแต่ว่าดูออก ออกเขียวๆนะครับผม กระจกมองข้างนะครับผมอ่ามีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ อ่า ประตูนะครับผมมีปุ่มนะครับผมปุ่มล็อกนะครับผมโอเคอ่าเปิดมาดูได้ ด้านในตัวรถนะครับผม เบาะคู่หน้านะครับผมเจ้าของเดิมนะครับใส่เบาะหนังมานะครับผมใส่หุ้มเบาะหนังมานะครับตัวนี้กันเปื้อนนะครับผม กันเลอะพวกนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับผม อ่าตัวนี้เก๊ะคอนโซลกลางสวยๆนะครับผม อ่าเก๊ะด้านหน้านะครับผมตัวนี้ อ่าสวยๆไม่มีแตกหักนะครับผมวิทยุ ซี ดี นะครับผมตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับผม ใส่จอ Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอแอร์ระบบอ่าออโต้นะครับผมแอร์ออโต้นะครับตัวนี้ แอร์แบ็คคู่นะครับผมอ่าสวยๆเก๊ะคอนโซลหน้าสวยๆนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผม อ่าแกะคอนโซลเอกสารพร้อมโอนนะครับผม อ่า book service อยู่ครบเลยนะครับผมเอกสารพร้อมโอนนะครับตัวนี้ book service มีให้เรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ book service นะครับผม อ่าเอกสารตัวรถนะครับผมลำดับที่หนึ่งนะครับผมนางสาว อ่า รถบ้านมือเดียวนะครับผมเอกสารชุดโอนมาให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ ภายในนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผมพรมพื้นนะครับตัวนี้ สีสวยแบบนี้นะครับผมเตียงบันไดนะครับผม อ่าขึ้นลงนะครับผม ไร้ริ้วรอยนะครับตัวนี้อ่าน็อตซอกน็อตแก้มพวกนี้ไม่เคยถอดไม่ขยับนะครับผม อ่าประตูด้านหน้านะครับผมสวยๆนะครับผม มีคราบนิดหน่อยเลอะนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้แต่ว่าโดยรวมสวยนะครับ อ่าตัวนี้ สะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าดูเม็ดอาร์คนะครับ อ่าดูเม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตนะครับผมคมๆแบบนี้นะครับ อ่าน็อตประตูด้านหลังนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อืมประตูด้านหลังไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อ่ามาดูเบาะด้านหลังนะครับ อ่าเบาะด้านหลังนะครับผมด้านหลังอ่าเจ้าของเดิมไม่ได้ใส่หุ้มหนังมานะครับผมตัวนี้เป็นเบาะ อ่าเบาะผ้านะครับผมนี่ ลายรังผึ้งนะครับผมระบายอากาศนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่าสวยๆนะครับผม เบาะหลังสวยๆนะครับพรมพื้นนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้ อ่าสะอาดสะอ้านนะครับเกะคอนโซลกลางนะครับ อ่าเบาะหลังนะครับผมตัวนี้รับพิงด้านหลังสวยๆนะครับผม ผ้าหลังคานะครับสะอาดสะอ้านนะครับ อ่าสวยๆนะครับผม อ่า ชุดแม่แรงยางอะไหล่นะครับผมอยู่ครบเลยบล็อกขันนะครับผมถอดล้อหลังตัวนี้แม่แรงนะครับผมอยู่ครบเลยนะครับผม ด้านหลังสวยๆนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับผม อ่าอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่า ล้อแม็กนะครับตัวนี้ไม่มีรอยเบียดรอยถลอกนะครับผมแม็กสวยๆนะครับผม อ่าเจสซีภายในสวยนะครับผมตัวนี้แม็กสวยๆเลย แต่จัดทรงลงล้อหล่อๆนะครับผม อ่าไฟท้ายนะครับผม อ่าไฟท้ายเดิมๆนะครับผม โลโก้นะครับตัวนี้ ไมเวกนะครับผมตัวนี้อยู่ครบเลยนะครับ อ่าสวยๆอ่าดูแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับสวยๆนะครับผม แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า แม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงาน ร่องรอยของการใช้งานนะครับผม น้อยมากนะครับผมสำหรับคันนี้ อ่า ภายในแม็กไลเนอร์นะครับผมไม่มียุบไม่มีผุนะครับผมไม่มีสนิมแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ร่องกระบะร่องแม็กไลเนอร์นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับร่องนะครับผมอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม รอยเชื่อมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายนะครับผมสวยๆอ่าน็อตนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผม อ่า อ่าดูช่วงล่างนะครับผม อ่าช่วงล่างนะครับ ยางอะไหล่นะครับผมยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับผมตัวนี้ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ ระบบช่วงล่างแห้งๆนะครับผม ระบบช่วงล่างแห้งๆนะครับตัวนี้ ยางอะไหล่สวยๆเลยนะครับ ป้ายเดิมกมสี่แปดหนึ่งเจ็ดอุบลนะครับผม ไม่เคยย้ายจังหวัดนะครับผมตัวนี้ เดิมๆมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมไฟท้ายนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับผม อ่าเดิมเดิมๆบางๆนะครับตัวนี้ป้องๆครับ เดิมๆล้อแม็กสวยๆนะครับ ทรงทรงล้อหล่อๆนะครับ อ่านี่นะครับผม อ่าดูเลขนะครับผม เลขเชสซีนะครับผมชัดเจนเลยนะครับ อ่าเลขเชสซีชัดเจนนะครับผมสวยๆไม่มีผุนะครับ อ่า เชสซีสวยๆนะครับผม อ่ะแม็กสวยๆแบบนี้นะครับผมหล่อๆเลย ไม่มีริ้วรอยของการเบียดของการขูดถนนฟุตบาทนะครับผมสวยๆเลย อ่ายางปีสองพันยี่สิบนะครับ อ่ามาดูด้านนี้นะครับผม อ่าเบาะด้านนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับผมตะเข็บเย็บได้พวกนี้เดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลยไม่เคยถอดนะครับผม อ่าสวยๆนะครับผม อ่าพนักพิงด้านหลังนะครับ อ่าสวยๆเงาๆแบบนี้นะครับผมอ่า ไม่สกปรกนะครับผม พื้นนะครับผมพรม อ่าพรมสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าน็อตประตูนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อ่ามาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ เม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆเลย เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับผม แผงประตูด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าแผงประตูด้านหลังสวยๆเลย ริ้วรอยนะครับมีขูดขีดบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผมแต่ว่าเล็กน้อยนะครับตัวนี้ อ่า มาดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าตัวรถ มาเพจนะครับผมตัวนี้ สติกเกอร์นะครับผม อ่าตัวรถนะครับอยู่นะครับผมตัวนี้น็อตนะครับผม น็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับตัวนี้เดิมๆเลย อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย อ่ากุญแจนะครับผมมีให้มาสองดอกนะครับกุญแจรีโมทนะครับมา มีให้มาสองดอกนะครับผมตัวนี้ไม่มาครบเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็น push start นะครับตัวนี้ อ่าเราดูเลขไมล์กันนะครับผม อ่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ อ่าตัวนี้เป็น Air Auto นะครับผมระบบ Air Auto นะครับผม อ่าจอ Android นะครับตัวนี้จอ Android นะครับผมดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธ YouTube ได้ปกตินะครับผมอ่าสามารถเชื่อมต่อ อ่าในในตัวรถหรือว่า Wi-Fi ในตัวในโทรศัพท์มือถือได้นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้มีสายชาร์จให้นะครับผม อ่าปรับพวงมาลัยได้นะครับตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้โอเค กระกระจกปรับพับข้างนะครับผมขึ้นลงซ้ายขวานะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวหรี่ไฟหน้านะครับหรี่ไฟเรือนไมล์พวกนี้นะครับผม อ่าขึ้นลงนะครับผม อ่ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับตัวนี้ล็อกกระจกใช้งานได้เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ดูนะครับผมเบาะสวยๆนะครับผม ผมสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้ พลาสติกบันไดนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม อ่าน็อตซอกน็อตแก้มพวกนี้นะครับผมเดิมๆเลยไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม มาร์กสีอยู่ครบทุกจุดเลย อ่าแผงประตูนะครับสวยๆนะครับผม อ่า อ่าด้านหน้าตัวรถนะครับแม็กสวยๆหล่อๆครับผม อ่าเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับผมเดิมๆนะครับผม อ่าตัวนี้คานหน้าน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม น็อตคานหน้าพวกนี้นะครับ L L H R H อยู่ครบเลยนะครับผมน็อตแก้มนะครับผมไม่เคยถอดนะครับผมน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดนะครับไม่ขยับนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆนะครับตัวนี้ ซุ้มซอกตะเข็บเดิมนะครับ อ่าห้องเครื่องสวยๆนะครับผม มาร์กสีอยู่ครบเลย อ่าตัวนี้สวยๆนะครับผม อ่า เครื่องสวยๆสะอาดแบบนี้นะครับผม อ่ะลืมไปมีวัดบูทหนึ่งตัวนะครับ อ่า เจ้าของเดิมติดวัดบูทมาหนึ่งตัวนะครับ อ่า สวยๆนะครับผม น็อตฝาหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้แก้มสวยๆนะครับ ตัวนี้ อ่า ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า เรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับผม อ่า ขออนุญาตขึ้นรถกันนะครับแป๊บนึง อ่า เหยียบคลัตช์นะครับผม แล้วก็สตาร์ท อ่า โอเคนะครับผม ฟังเสียงนะครับ อ่า เสียงเพราะๆนะครับผม อ่า เจ้าของเดิมนะครับผม เปลี่ยนท่อไอเสียมาใหม่นะครับ ตัวนี้ เสียงหล่อๆนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับผม ตัวนี้เสียง อ่า ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม อ่า ไม่อ้นไม่อายนะครับ ตัวนี้เครื่องดีมาก อ่า เสียงเพราะๆนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ติงนะครับตัวนี้ อ่า สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผม อ่า Mitsu Triton Double Cab นะครับ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้แม็ก อ่า ก้านยกขอบ สิบแปด นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม รับประกันโครงสร้างให้ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม เป็นเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงประหยัดนะครับ คันนี้นะครับผม ขับดีมาก อ่า จัดทรงแม็กแต่งนะครับผม สวยๆ ช่วงล่างแน่นๆนะครับผม ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับผม ภาษีปี หกเก้า นะครับ อ่า สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เอกสารพร้อมโอนนะครับผม อ่า สามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดีซอย หกสิบ กทมนะครับผม อ่า เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับผม อ่า ขอบคุณมากครับ